สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ
ประจำวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 ตามเวลาในประเทศไทย
ครับวันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันนำเดินรายการครับ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ชาวอิสราเอลเดินประท้วงต้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู
ไบเดนเล็งช่วยคู่สมรสพลเมืองอเมริกันยื่นใบเขียวขอสัญชาติแม้เข้าเมืองผิดกฎหมาย
ยูเนสโกจ่อพิจารณาอุทยานภูพระบาทขึ้นทะเบียนมรดกโลก
เอนวิเดียก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทมูลค่าสูงสุดของโลก
และเสริมข่าววันนี้ครับ
เนทันยาฮูยุบครม.สงครามกระทบหยุดยิงในฉนวนกาซาอย่างไร
พร้อมส่งท้ายวันนี้ญี่ปุ่นติดตั้งประตูขึ้นภูเขาไฟฟูจิหวังคุมจำนวนนักท่องเที่ยวช่วงฤดูปีนเขาติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ข่าวแรกในวันนี้ก็ต้องไปเริ่มที่สถานการณ์ที่อิสราเอลนะครับคุณยิ้มยุทธ
ครับคุณนพรัตน์ชาวอิสราเอลนับพันคนร่วมเดินขบวนชุมนุมในนครเยรูซาเล็มในวันจันทร์เพื่อประท้วงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกรณีการทำสงครามในฉนวนกาซาครับ การชุมนุมประท้วงเริ่มต้นที่ด้านหน้าของอาคารรัฐสภาอิสราเอลหรือว่าเดอะเนเซตก่อนจะเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบที่พักของเนทันยาฮูโดยทั้งหมดต้องการให้รัฐบาลเจรจากับกลุ่มฮามาสให้ปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดที่ถูกกลุ่มติดอาวุธนี้จับไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งการโจมตีภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมของปีที่แล้ว โดยผู้ประท้วงยังเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งรัฐสภาให้เร็วขึ้นกว่าที่กำหนดด้วยครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้ประท้วงบางส่วนแยกตัวออกมาจากกลุ่มและพยายามฝ่าด่านของตำรวจนะครับขณะที่กองกำลังความมั่นคงก็สามารถผลักดันผู้ชุมนุมกลับไปได้ก่อนจะใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงสลายฝูงชน โดยการประท้วงครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเนทันยาฮูประกาศยุบคณะรัฐมนตรียามสงครามดังที่มีการคาดไว้ก่อนหน้านี้หลังเบนนี่แกนส์และกาดีไอเซนคอตซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสายกลางลาออกจากคณะรัฐมนตรีชุดนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับทิศทางการทำสงครามของนายกเนทันยาฮูครับ ด้านทำเนียบขาวกล่าวในวันจันทร์ว่าการยุบคณะรัฐมนตรียามสงครามนั้นเป็นมาตรการภายในและเป็นเรื่องมาตรการในประเทศของรัฐบาลอิสราเอลและสหรัฐจะยังคงเดินหน้ามีปฏิสัมพันธ์กับเนทันยาฮูต่อไป ส่วนแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวระหว่างการแถลงข่าวรายวันว่าไม่ใช่เรื่องที่สหรัฐจะมาตัดสินว่าใครควรจะเป็นรัฐบาลอิสราเอลครับ อย่างไรก็ดีเมื่อผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับความกังวลของสหรัฐต่อกลุ่มขวาจัดในรัฐบาลอิสราเอลที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องต่างๆมิลเลอร์กล่าวว่ากรุงวอชิงตันจะแสดงความไม่เห็นด้วยในที่สาธารณะต่อนโยบายที่เราคิดว่าไม่นำมาซึ่งผลดีไม่ใช่เพียงต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายของชาวปาเลสไตน์เท่านั้นแต่ต่อความมั่นคงของอิสราเอลด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่า OCHA แสดงความยินดีต่อการดำเนินแผนงานพักรบเชิงยุทธวิธีเป็นเวลา 11 ชั่วโมงในช่วงกลางวันที่กองทัพอิสราเอลเริ่มใช้งานมาที่พื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ และแสดงความหวังด้วยว่าแผนงานนี้จะนำไปสู่มาตรการที่เป็นรูปธรรมเพิ่มขึ้นจากฝ่ายอิสราเอลในการแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อมานานที่ปิดกั้นการตอบสนองความต้องการด้านมนุษยธรรมอย่างมีนัยสำคัญในกาซาครับแต่การหยุดพักรบอย่างจำกัดนี้นะครับก็ถูกโจมตีโดยสมาชิกในรัฐบาลเนทันยาฮูที่เป็นกลุ่มชาตินิยมสุดขั้วซึ่งคัดค้านการพักรบในสงครามนี้ขณะที่กองทัพกล่าวว่าไม่ได้มีการหยุดพักสู้รบในพื้นที่อื่นๆทางใต้ของกาซาด้วยกลุ่มฮามาสก็โจมตีอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คนและมีการจับตัวประกันไปราว 250 คนตามข้อมูลของทางการอิสราเอลและการโจมตีกลับโดยอิสราเอลก็ทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 37,000 คนอ้างอิงข้อมูลจากเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสครับ ประเด็นการยุบคณะรัฐมนตรียามสงครามของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับนำมาซึ่งคำถามตัวโตว่าการเจรจาหยุดยิงในฉนวนกาซาที่ดำเนินอยู่นี้มีการเจรจาต่อไปแต่จะมีผลกระทบอย่างไรหรือไม่วันนี้คุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายามีรายงานเรื่องนี้จาก AP และห้องข่าว VOA โดยลินดา แกรสตีนมานำเสนอนะครับ
ครับจากบทวิเคราะห์และการรายงานข่าวนะครับก็ ระบุว่าการยุบคณะรัฐมนตรียามสงครามของอิสราเอลนี่สะท้อนถึงการรวบอำนาจเข้าสู่มือของผู้นำนะครับและอาจมีผลในการทำให้การเจรจาหยุดยิงในกาซาอาจจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับ
ครม.สงครามชุดนี้ตั้งขึ้นเมื่อกลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมนะครับโดยเนทันยาฮูและรัฐมนตรีกลาโหมโยอาฟ กาแลนจับมือกับเบนนี่แกนส์ที่เป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านเพื่อตั้งกลุ่มคณะบริหารนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีในช่วงเวลานั้นนะครับ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแกนส์ประกาศลาออกจากครม.สงครามชุดนี้ครับโดยให้เหตุผลว่าการลาออกของเขานั้นเกิดจากความตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ในฉนวนกาซาโดยตัวเขาไม่พอใจการช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปอย่างล่าช้าและกล่าวหาว่าเนทันยาฮูนั้นพยายามลากสงครามให้ยาวนานออกไปเพื่อประวิงเวลาไม่ให้มีการเลือกตั้งใหม่รวมถึงไม่ให้ตัวเองต้องขึ้นศาลในคดีคอร์รัปชันด้วยครับ
ครับมีการวิเคราะห์ไหมครับว่าทิศทางของนโยบายสงครามของอิสราเอลจะมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนับจากนี้ครับ
ครับการยุบรัฐบาลยามสงครามนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เนทันยาฮูเนี่ยยิ่งเหินห่างออกจากกลุ่มนักการเมืองสายกลางที่มีจุดยืนเปิดกว้างต่อการเจรจาหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทางรัฐบาลเทลอาวีฟและกลุ่มฮามาสยังไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันเพื่อนำไปสู่การหยุดยั้งความรุนแรงได้มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ อิสราเอลและฮามาสต่างยังลังเลที่จะยอมรับแผนที่สหรัฐให้การสนับสนุนที่ระบุรายละเอียดให้มีการคืนอิสรภาพแก่ตัวประกันเปิดทางให้นำไปสู่การสิ้นสุดสงครามครั้งนี้และฟื้นฟูดินแดนที่ตอนนี้ก็เหลือเพียงซากปรักหักพังครับ สำนักข่าว AP รายงานว่าการยุบคณะรัฐมนตรีสงครามถือเป็นการชะลอข้อเรียกร้องของอิตามาเบนเกวียรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติสายชาตินิยมสุดโต่งที่ขอเข้าไปอยู่ในครม.ชุดดังกล่าวและยังช่วยให้เนทันยาฮูนั้นยังมีเหตุผลในการที่จะอยู่ในอำนาจเพื่อจัดการสงครามต่อไปในช่วงที่ความนิยมในตัวของเขาเนี่ยตกต่ำครับ
ครับ
กิเดียนราฮัตหัวหน้าภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัย Hebrew University of Jerusalem กล่าวกับ AP ว่า นั่นหมายความว่าเนทันยาฮูจะตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเขาเองนี่พูดถึงการยุบคณะรัฐมนตรีสงครามนะครับ
ครับ
อาจจะตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองหรือกับกลุ่มบุคคลที่เขาเชื่อใจแล้วก็ไม่ท้าทายตัวเขาและกล่าวได้ว่าการที่มีสงครามที่ลากยาวจะเป็นประโยชน์กับเนทันยาฮูครับ ไม่ว่าความเป็นไปในฉนวนกาซาจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะหยุดยิงช้าหรือเร็วนะครับล้วนแล้วแต่มีผลต่ออีกแนวรบของอิสราเอลในพรมแดนตอนเหนือที่ติดกับเลบานอนที่ปัจจุบันครับกองทัพรัฐบาลเทลอาวีฟและกลุ่มเฮสบอลลาสู้รบตอบโต้กันไปกันมาจนใกล้จะเข้าสู่สภาวะสงครามเต็มรูปแบบแล้วครับ
ครับ
Hezbollah's increasing aggression is bringing us to the brink of what could be a wider escalation,
พลเรือตรีแดเนียลฮากา รีโฆษกของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF
one that could have devastating consequences for Lebanon
กล่าวว่าความ รุนแรงที่มากขึ้นจากกลุ่มเฮสบอลลากำลังเพิ่มความเสี่ยงสู่การยกระดับความรุนแรงในพื้นที่ซึ่งอาจมีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเลบานอนและทั้งภูมิภาคเฮสบอลลากำลังสร้างความเสี่ยงต่ออนาคตของเลบานอนเพื่อที่จะได้ตัวเองจะได้เป็นเกราะกำบังให้ฮามาส
and the entire region. Hezbollah.
What kind of war are we going to see in the future? But currently, we're in a full-scale war only
ด้านเอบราฮัมเลวีนจาก
The artillery aspect and not a ground
องค์กรคลังสมองอัลมาเซ็นเตอร์กล่าวกับ
yet.
VOA ว่าอิสราเอลและเฮสบอลลานั้นถือว่าเข้าสู่การสู้รบในรูปแบบสงครามเต็มตัวแล้วในแง่การยิงกันด้วยปืนใหญ่เพียงแต่ยังไม่ได้เคลื่อนกำลังพลภาคพื้นดินเท่านั้นเองนะครับ ประชาชนชาวอิสราเอลและเลบานอนนับหมื่นคนถูกสั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่ชายแดนซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดว่าจะเป็นพื้นที่สู้รบที่รุนแรงกว่าการตอบโต้กันไปมาในช่วง8เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่อิสราเอลตัดสินใจโจมตีฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสครับ
From the point of view of Hezbollah, this means a huge
ด้านฮัส ซันนัสรัลลาผู้นำกลุ่มเฮสบอลลากล่าวว่าการเจรจาหยุดยิง
missile war by firing the 150,000 missiles they have,
ใดๆกับอิสราเอล
including precision
จะขึ้นอยู่กับผล การหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสโดยนัส
missiles that can hit every
รัลลากล่าวด้วยว่าพวกเราหวังว่าสงครามจะหยุดลงณจุดใดจุดหนึ่งแต่หากเนทันยาฮูยังยืนกรานในการทำสงคราม
objective in Israel, military, civilian, strategic, but also practically every
เขาจะนำกลุ่มก้อนไซ ออนิสต์เข้าสู่หายนะและจะยืนอยู่ในฝั่งตั้งรับต่อชัยชนะอันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจนั่นก็คือการวิเคราะห์เรื่องครม.สงครามและการหยุดยิงในกาซาสถานการณ์ในชายแดนอีกแนวรบหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันครับคุณนพรัตน์
urban area in Israel.
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธจากสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางนะครับมาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง2พันธมิตรใกล้บ้านเราไม่ไกลมากในเอเชียคือเรื่องของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับเดินทางถึง
ครับ
เกาหลีเหนือในวันอังคารนะครับในโอกาสเยือนโสมแดงครั้งแรกในรอบ 24 ปีโดยมีการคาดหมายว่าผู้นำรัสเซียจะลงนามในสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านกับเกาหลีเหนือในโอกาสนี้ด้วย รอยเตอร์รายงานโดยอ้างข้อมูลจากสื่อ Interfax ว่าผู้นำรัสเซียได้เดินทางถึงกรุงเปียงยางในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นของเกาหลีเหนือนะครับตามคำเชิญของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเพื่อเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือที่แข็งแกร่งขึ้นมานับตั้งแต่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนเมื่อต้นปี 2022 ครับ ผู้นำรัสเซียได้ออกคำสั่งประธานาธิบดีก่อนเยือนเกาหลีเหนือว่ารัฐบาลมอสโกตั้งตารอที่จะลงนามในสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านกับเกาหลีเหนือซึ่งทางผู้ช่วยฝ่ายนโยบายต่างประเทศของผู้นำรัสเซียยูริอูชาคอฟกล่าวว่าจะมีประเด็นความร่วมมือด้านความมั่นคงในสนธิสัญญาดังกล่าวด้วย ในวันอังคารนะครับประธานาธิบดีปูตินก็ได้ให้คำมั่นว่าจะมุ่งเน้นเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการค้าและความมั่นคงกับเกาหลีเหนือและสนับสนุนการยืนหยัดต่อต้านสหรัฐของเกาหลีเหนือระหว่างที่สหรัฐและพันธมิตรในเอเชียของอเมริกาต่างประเมินว่ารัสเซียจะเดินหน้าไปไกลแค่ไหนในการสนับสนุนผู้นำคิมในเรื่องนี้นะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ในบทความของสื่อโรดงชินมุนที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลเกาหลีเหนือนำมาเผยแพร่ประธานาธิบดีปูตินได้ยกย่องผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นสหายคือคิมจองอึนนะครับในการให้คำมั่นในการร่วมต่อต้านการกีดกันอันผิดกฎหมายที่กระทำแต่เพียงฝ่ายเดียวเพื่อพัฒนาการค้าและเสริมสร้างความมั่นคงทั่วยูเรเชียและบอกด้วยว่ารัสเซียสนับสนุนและจะเดินหน้าสนับสนุนเกาหลีเหนือและชาวเกาหลีเหนือผู้กล้าหาญในการต่อต้านศัตรูอันร้ายกาจอันตรายและก้าวร้าวครับ ด้านสื่อรัฐบาลเปียงยางก็ได้เผยแพร่บทความยกย่องรัสเซียและสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในยูเครนโดยเรียกว่าเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ของชาวรัสเซียทั้งผองด้วย ทำเนียบขาวระบุเมื่อวันจันทร์ครับว่ามีความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือโดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าเป็นที่แน่นอนอย่างมากว่าปูตินแสวงหาอาวุธเพื่อสนับสนุนการทำสงครามในยูเครนแต่ว่าทางรัฐบาลมอสโกและรัฐบาลเปียงยางก็ปฏิเสธในเรื่องดังกล่าวและได้คำมั่นเรื่องการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการทหารซึ่งอาจรวมความไปถึงความเป็นไปได้ในการซ้อมรบร่วมกันด้วยนะครับ ก่อนการเยือนเปียงยางของปูตินนะครับภาพถ่ายดาวเทียมเผยเห็นสิ่งที่คาดว่าเป็นการเตรียมการสำหรับพาเหรดการทหารกลางกรุงเปียงยางด้วย การประชุมสุดยอดปูตินคิมนะครับก็สะท้อนถึงภัยคุกคามใหญ่ด้านความมั่นคงของสหรัฐนับตั้งแต่สงครามเกาหลีในทัศนะของวิกเตอร์ชาอดีตเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐที่ปัจจุบันทำงานให้กับ Center for Strategic and International Studies ที่ออกรายงานเมื่อวันจันทร์ว่า ความสัมพันธ์นี้อย่างลึกในระดับประวัติศาสตร์และกลับฟื้นคืนชีพมาด้วยสงครามในยูเครนได้บั่นทอนความมั่นคงในยุโรปเอเชียและสหรัฐด้วยนะครับ หลังการเยือนเกาหลีเหนือนะครับปูตินก็มีกำหนดเยือนเวียดนามต่อในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มิถุนายนนี้นะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ มาติดตามประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งในสหรัฐกันนะครับคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้ผลักดันมาตรการช่วยเหลือผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่เป็นคู่สมรสของพลเมืองชาวอเมริกันให้สามารถขอเอกสารเป็นผู้พำนักถาวรและพลเมืองอเมริกันได้นะครับซึ่งจะมีผลต่อผู้อพยพเข้าประเทศราว
ครับ
500,000 คนอ้างอิงจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคณะทำงานของประธานาธิบดีไบเดนครับ ทำเนียบขาวประกาศในวันอังคารว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนจะอนุญาตให้คู่สมรสของพลเมืองอเมริกันที่ไม่มีสถานะเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถยื่นเอกสารเพื่อขอเป็นผู้พำนักถาวรหรือว่าใบเขียวและสามารถขอเป็นพลเมืองอเมริกันได้ครับ โดยบุคคลที่สามารถยื่นขอเอกสารได้จะต้องมีคุณสมบัติได้แก่เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐเป็นเวลา 10 ปีณวันที่ 17 มิถุนายน 2024 และต้องสมรสกับผู้ที่มีสัญชาติอเมริกันครับ หากได้รับอนุมัติกลุ่มบุคคลนี้จะมีเวลา 3 ปีในการยื่นใบขอใบเขียวและได้รับใบอนุญาตทำงานชั่วคราวรวมทั้งได้รับสิทธิ์ที่จะไม่ถูกเนรเทศออกนอกสหรัฐในช่วงเวลาที่ดำเนินการด้านเอกสารคนเข้าเมืองอยู่ ขณะที่บุตรที่ไม่ได้ถือสัญชาติอเมริกันราว 50,000 คนที่พ่อแม่สมรสกับพลเมืองสหรัฐก็อาจมีคุณสมบัติในการยื่นขอใบเขียวและขอสัญชาติด้วยเช่นกันนะครับอ้างอิงจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคณะทำงานไบเดนที่ไม่ประสงค์ออกนาม ทั้งนี้ไม่มีเงื่อนไขกำหนดนะครับว่าผู้อพยพจะต้องสมรสกับพลเมืองชาวอเมริกันเป็นเวลานานเท่าใด ขณะที่เงื่อนไขกรอบเวลาการอาศัยในอเมริกาเป็นเวลา 10 ปี ภายในกรอบเวลาที่กำหนดก็หมายความว่าผู้ที่อยู่ในอเมริกาครบ 10 ปีหลัง 17 มิถุนายนนี้จะไม่มีคุณสมบัติที่เข้าข่ายในการขอเอกสารได้ครับ คณะทำงานไบเดนคาดว่ากระบวนการยื่นขอเอกสารเข้าเมืองและขอสัญชาติของคนกลุ่มนี้จะเริ่มต้นได้ในช่วงปลายฤดูร้อนนี้นะครับ ขณะที่ยังไม่มีการระบุค่าใช้จ่ายในการจัดทำเอกสารคนเข้าเมืองของคนกลุ่มนี้ มาตรการล่าสุดนี้ก็มีขึ้นในวาระครบรอบ 12 ปีของโครงการ Deferred Action for Childhood Arrivals หรือว่า DACA ที่ให้ผู้อพยพเข้าสหรัฐเมื่อครั้งยังเป็นเด็กได้รับการปกป้องจากการถูกเนรเทศและมอบใบอนุญาตทำงานชั่วคราวให้กับคนกลุ่มนี้ ในโอกาสนี้ไบเดนก็จะประกาศกฎหมายที่เปิดทางให้ผู้รับประโยชน์ภายใต้โครงการดาก้าบางกลุ่มและผู้อพยพเข้าเมืองเมื่อครั้งยังเด็กสามารถขอเอกสารการทำงานที่นานขึ้นและดำเนินการได้ง่ายขึ้นด้วยขณะที่มาตรการช่วยเหลือคู่สมรสพลเมืองอเมริกันนี้ถือเป็นการสร้างสมดุลกับนโยบายปราบปรามผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบริเวณพรมแดนสหรัฐที่ไบเดนผลักดันในเดือนนี้และเกิดขึ้นในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปลายปีนี้ด้วยครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับข่าวต่อไปก็กลับมาดูที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยครับได้รับความสนใจจากสื่อดังๆหลายแห่งทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็นับเป็นข่าวดีของชุมชนผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยครับเมื่อวุฒิสภาไทยผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเมื่อวันอังคารครับปูทางประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่จะรับรองการแต่งงานของคนเพศเดียวกันครับ ที่ประชุมวุฒิสภาในวันอังคารนั้นสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมในวาระ 3 ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 130 เสียงไม่เห็นด้วย 4 เสียงงดออกเสียง 18 เสียงไม่มีใครไม่ลงคะแนนนะครับจากจำนวนผู้ลงมติ 152 เสียงครับ จะร่างกฎหมายดังกล่าวนับเป็นดอกผลของการต่อสู้โดยนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศที่ผลักดันกันมากว่า 2 ทศวรรษซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากวุฒิสภานะครับและเพื่อให้กลายเป็นตัวบทกฎหมายร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมนี้จะต้องได้รับการลงพระปรมาภิไธยโดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและจะมีผลบังคับใช้ภายใน 120 วันหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษานั่นหมายความว่าทุกเพศจะสามารถสมรสกันได้ในช่วงปลายปีนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับ
ในร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นถามว่าทำยังไงคนเพศเดียวกันสามารถสมรสกันได้นะครับร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมีบทบัญญัตินะครับในการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการสมรสเพื่อแทนที่คำเฉพาะเพศอย่างคำว่าระหว่างชายและหญิงแทนที่ด้วยคำที่ไม่ระบุเพศเช่นเป็นระหว่างบุคคลนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยได้โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าวันนี้เราได้ฉลองหลักชัยที่สำคัญอีกอย่างในเส้นทางของร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเราจะเดินหน้าต่อสู้เพื่อสิทธิของทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม นอกจากนั้นบรรดานักการเมืองและนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศก็ออกมาร่วมฉลองการผ่านร่างกฎหมายที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันอังคารเช่นกันครับโดยกลุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อเรียกการผ่านร่างกฎหมายนี้ครับเรียกว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ไปข้างหน้าในช่วงที่ไทยจะกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่บังคับใช้กฎหมายลักษณะนี้และเป็นชาติที่3ในเอเชียต่อจากเนปาลและไต้หวันครับ นางสาวปลายฟ้าเคียวกะโชติรัตน์กรรมาธิการแก้ไขกฎหมายสมรสเท่าเทียมกล่าวกับรอยเตอร์ว่าเราภูมิใจที่ได้สร้างประวัติศาสตร์วันนี้ความรักชนะอคติหลังการต่อสู้มากกว่า 20 ปีวันนี้เราบอกได้ว่าประเทศนี้มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว โดยรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินได้ให้ความสำคัญต่อร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งมองว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในแง่การกระตุ้นการท่องเที่ยวของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับอีกทั้งร่างกฎหมายนี้ยังถือเป็นชัยชนะของฝ่ายก้าวหน้าในรัฐบาลหลังก่อนหน้านี้มีกระแสวิจารณ์ถึงการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ปิดกั้นการปฏิรูปเชิงโครงสร้างหลายอย่างเพื่อให้ได้จัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเมื่อปีก่อนครับ
ครับนั่นก็เป็นพัฒนาการทางกฎหมายไทยที่ถูกจับตามองมาอย่างมากนะครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งก็เป็นข่าวมาคือเรื่องของคณะกรรมาธิการองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะครับเตรียมพิจารณา ให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทขึ้นทะเบียนมรดกโลกในวาระการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 46 ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ที่กรุงนิวเดลีครับ ตามกำหนดการของยูเนสโกแล้วมีการระบุว่าคณะกรรมการมรดกโลกจะพิจารณาเอกสารขอขึ้นมรดกโลก 28 แห่งตามเกณฑ์ด้านการเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมในช่วงวันที่ 26-29 กรกฎาคมครับ ที่ต้องจับตาในการพิจารณาของบอร์ดมรดกโลกนี้คืออย่างที่บอกไปนะครับอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีว่าจะขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้านวัฒนธรรมหรือไม่ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับคณะกรรมการมรดกโลกได้ขึ้นทะเบียนสถานที่ทั้งหมด 1,199 แห่งใน 168 ประเทศทั่วโลกในรายการมรดกโลกแล้ว อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นข่าววันนี้คือสถาบันศิลปะชิคาโกร่วมมือกับประเทศไทยในการประกาศเมื่อวันอังคารว่าจะเริ่มต้นการส่งคืนโบราณวัตถุซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทหินพนมรุ้งกลับคืนสู่ประเทศไทยครับ ทางพิพิธภัณฑ์ศิลปะในนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐได้ตรวจสอบโบราณวัตถุชิ้นดังกล่าวพบว่าเป็นชิ้นส่วนของเสาติดผนังรูปพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะ ซึ่งในตอนแรกนะครับทางพิพิธภัณฑ์ระบุว่าชิ้นส่วนดังกล่าวเป็นของกัมพูชาแต่ว่าในการวิจัยใหม่สามารถระบุได้ว่าชิ้นส่วนนี้เป็นส่วนเสาติดผนังด้านซ้ายของกรอบประตูมณฑปของปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ของไทยในช่วงคริสตทศวรรษที่ 12 ก่อนจะประสานงานกับทางรัฐบาลไทยในการส่งคืนชิ้นส่วนดังกล่าวครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เจมส์รอนโดประธานและผู้อำนวยการสถาบันศิลปะชิคาโก เอลอย W. มาร์ตินเปิดเผยว่าเราขอขอบคุณความร่วมมือใกล้ชิดของกรมศิลปากรของไทยและเป็นเกียรติที่จะเดินหน้าในสิ่งที่เราหวังว่าจะเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่ยาวนานและมีประสิทธิผลระหว่างกันและมุ่งมั่นที่จะรักษาความสัมพันธ์และเรียนรู้จักกันและกันต่อไป ส่วนนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าการส่งคืนชิ้นส่วนโบราณวัตถุให้แก่ไทยเป็นต้นแบบของจรรยาบรรณในการครอบครองโบราณวัตถุที่มีมาถูกต้องและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาและบอกว่าเรายินดีที่ชิ้นส่วนนี้จะกลับคืนสู่มาตุภูมิก่อนหน้านี้นะครับสถาบันศิลปะชิคาโกก็เคยส่งคืนทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ของปราสาทพนมรุ้งเมื่อปี 1988 จากนั้นเป็นต้นมาก็มีการบูรณะทับหลังให้กลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งสถาบันศิลปะชิคาโกคาดหวังว่าการส่งคืนชิ้นส่วนเสาติดผนังล่าสุดนี้จะนำไปสู่การบูรณะโบราณวัตถุกลับไปยังปราสาทหินพนมรุ้งได้อีกครั้งเช่นกันครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดที่เราเสนอไปในวันนี้และก่อนหน้านี้ได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับแล้วก็อย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram แล้วก็ X VOA Thai รวมทั้ง subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาดูประเด็นข่าวธุรกิจบ้างครับเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ต่อยอดมาจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ
ครับคุณนพรัตน์บริษัท NVIDIA ครับก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกเมื่อวันอังคารโดยโค่นหน้าแชมป์เก่าอย่างบริษัท Microsoft ไปนะครับหลังธุรกิจชิปประมวลผลคอมพิวเตอร์ยังคงมีส่วนสำคัญในการเป็นผู้นำตลาดปัญญาประดิษฐ์ ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ ราคาหุ้นของ NVIDIA ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 3.2 เพิ่มขึ้น 3.2% นะครับมาที่ 135.21 ดอลลาร์ต่อหุ้นในวันอังคารทำให้มูลค่าตามราคาตลาดของบริษัทแห่งนี้พุ่งขึ้นเป็น 3.326 ล้านล้านดอลลาร์ไม่กี่วันหลังแซงหน้าบริษัท Apple ขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ครับ นับตั้งแต่ต้นปีมาราคาหุ้นของ NVIDIA ปรับขึ้นไปแล้ว 173% เลยนะครับเทียบกับการเพิ่มขึ้นราว
ครับ
19% ของราคาหุ้น Microsoft อันเป็นผลมาจากการที่อุปสงค์ตัวประมวลผลหรือว่าโปรเซสเซอร์คุณภาพดีที่สุดนั้นพุ่งสูงเกินอุปทานครับ ขณะที่การที่ราคาหุ้น NVIDIA เดินหน้าปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ราคามูลค่าตามราคาตลาดของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นอีก 103,000 ล้านดอลลาร์ในวันอังคารด้วยครับและทำให้ราคาหุ้นนั้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 136.20 ดอลลาร์ก่อนจะอ่อนตัวลงเล็กน้อยทั้งนี้มูลค่าตามตลาดของ NVIDIA ก็ขยายตัวจากระดับ 1 ล้านล้านดอลลาร์มาเป็น 2 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนของปีที่แล้วจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ก่อนที่จะพุ่งขึ้นมาเป็น 3 ล้านล้านดอลลาร์ในเดือนมิถุนายนครับคุณนพรัตน์
ครับพูดถึงราคาหุ้นนะครับก็ต้องไปติดตามภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันอังคารกันครับวันนี้ก็เขียวยกแผงครับโดยดาวโจนส์บวก56จุดหรือว่า 0.15% ที่ 834 จุด S&P ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ 13 จุด หรือว่า 0.25% ที่ 5,487 จุด NASDAQ เรียกว่าเขียวได้แต่ว่าก็ค่อนทรงตัวนะครับ เพิ่มขึ้นเพียง 0.03% ที่ 17,862 จุด ราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายเพิ่มขึ้น 0.64% ที่ 2,343 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 1 ดอลลาร์แลกได้ 36 บาท 67 สตางค์ครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับเราไปดูเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวในญี่ปุ่นที่เราเคยรายงานกันบ้างแล้วนะครับคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าในช่วงฤดูร้อนนี้กิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นคือการปีนเขาครับและล่าสุดทางการญี่ปุ่นสั่งติดตั้งประตูควบคุมฝูงชนที่ทางขึ้นภูเขาไฟฟูจิในวันจันทร์นะครับก่อนที่ฤดูกาลแห่งการปีนเขาจะเริ่มขึ้นในวันที่
ครับ
1 กรกฎาคมนี้เพื่อหวังควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าผู้ว่าการจังหวัดยามานาชิซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ตั้งของภูเขาไฟฟูจิบอกว่ายังต้องมีการออกมาตรการเพิ่มเติมไม่ให้คนมาปีนเขามากเกินไปครับตามรายงานของสำนักข่าว AP โดยประตูที่ว่านี้นะเขาบอกเป็นส่วนหนึ่งของกฎชุดใหม่ที่จะนำมาใช้ในจังหวัดยามานาชิเพื่อจัดการกับปัญหาความแออัดยัดเยียดของผู้คนปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาด้านความปลอดภัยบนภูเขาไฟฟูจิที่เขาบอกว่ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
รายงานข่าวระบุว่าประตูใหม่นี้จะปิดทางขึ้นเขาระหว่างเวลา 16 นาฬิกาและ 3 นาฬิกาเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองที่พักในกระท่อมข้างทางขึ้นยอดเขาเพื่อนอนค้างคืนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ตามเวลาดังกล่าวโดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อหยุดพฤติกรรมพยายามเร่งปีนขึ้นยอดเขาไฟฟูจิอย่างเร่งด่วนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า bullet climbing คือขึ้นโดยไม่ยอมหยุดพักนะครับอันเป็นเงื่อนไขที่เขาบอกว่านำมาซึ่งความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของนักปีนเขาภายใต้นโยบายนี้ทางการตั้งใจจะควบคุมจำนวนนักปีนภูเขาไฟฟูจิไม่ให้เกิน 4,000 คนต่อวันนะครับ โคทาโร่ นางาซากิผู้ว่าการจังหวัดยามานาชิกล่าวในการแถลงข่าวที่กรุงโตเกียวว่ามาตรการจำกัดนี้ มีผลบังคับใช้มาเพื่อแก้ไขปัญหาที่ทำให้เหล่านักปีนเขาตกอยู่ในภาวะเสี่ยงชีวิตพร้อมเปิดเผยว่า จำนวนผู้ปีนภูเขาไฟฟูจิในปีนี้นี่ยังไงก็น่าจะสูงกว่าสถิติปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ 137,236 คนนะครับเขาบอกว่าความแออัดของผู้คนที่ปีนขึ้นไปเนี่ยจะมีสูงขึ้นมากโดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆปล่องภูเขาไฟซึ่งเขาบอกว่าอาจจะนำมาสิ่งที่บอกเป็นภัยพิบัติครั้งรุนแรงนะครับคือภาพของผู้คนที่ตกเขาแล้วชนต่อๆกันมาจนตกมากขึ้นก็เป็นแบบเขาบอกว่าผลกระทบแบบโดมิโนนะครับ
ครับ
แล้วก็จากนี้ไปนะครับผู้ที่ต้องการปีนภูเขาไฟฟูจิจะต้องมีการจอง ขึ้นแล้วก็ต้องมีจองเวลาว่าจะปีนกลางวันหรือปีนกลางคืนปีนกลางคืนจะต้องมีการ
อืม
จองที่พักที่กระท่อมแล้วมีค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยนะครับเมื่อมีการชำระค่าธรรมเนียมแล้วเขาจะรับ QR code เพื่อจะไปใช้ในการเข้าประตูใหม่ที่ว่าที่เพิ่งติดตั้งไปนะครับทางการก็หวังว่ามาตรการนี้จะช่วยลดปัญหาความแออัดของภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าก็ยอมรับว่ายังมีปัญหา ที่ตอนล่างของภูเขาไฟอยู่ดีก็มีการดำริแผนสร้างรถรางวิ่งจากตีนเขาขึ้นไปที่ตอนกลางของภูเขาไฟที่เขาบอกเป็นที่ตั้งของสถานีที่5นะครับที่รถขึ้นไปได้สูงสุดซึ่งเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ขับรถหรือว่านั่งรถโดยสารขึ้นไปแล้วก็จะมีการส่งเสริมให้ผู้คนใช้วิธีการเดินเท้าปีนขึ้นบนภูเขาด้วยเป็นวิธีโบราณที่เขาใช้กันนะครับอีกจังหวัดหนึ่งคือชิซูโอกะซึ่งอยู่ติดกันแล้วก็เป็นพื้นที่ตั้งของภูเขาไฟฟูจิยังไม่มีมาตรการจำกัดใดๆเข้ามานะครับเพียงแต่เริ่มเปิดระบบออนไลน์ให้นักปีนเขาลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อมาปีนเขาตั้งแต่วันที่10มิถุนายนนี้เองครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางญี่ปุ่นนำมาใช้เพื่อควบคุมปัญหานักท่องเที่ยวล้นเมืองนะครับนำมาฝากกันในรายการข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
VOA ไทยวันนี้ครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเยี่ยมยุทธคุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
โอ้ถ้าไปญี่ปุ่นนี่ต้องเตรียมร่างกายดีๆเลยนะคะไปปีนภูเขาไฟไป เดินเท้าไปใช้บริการ
อืม
ครับ
ขนส่งสาธารณะซึ่งมีการเชื่อมโยงกันอย่างได้มาตรฐานใช่ไหมคะคุณเยี่ยมยุทธกับคุณนพรัตน์ต้องฝึกวิ่งฝึกเดินร่างกายดีมากแล้วใช่ไหมคะไปได้เลยนะคะ
อ๋อใช่ ใช่ อ๋อ โฆษณาด้วยไหมฮะ ผมไปบ่อยฮะเมื่อก่อน <laughs> เดินจนแบบว่าขาขวิดคือเมื่อเทียบกับอยู่เมืองไทยแล้วอยู่ญี่ปุ่นนี่เดินวันหนึ่งแบบ
ค่ะ
2-3 หมื่นก้าวสบายๆเลยครับ
ครับผมเคยไปมาหนึ่งครั้งเหมือนกันก็ประมาณนั้นเลยครับเฉลี่ยประมาณ19,000ขึ้นไปแน่นอนครับ
อืม คุณธีรัตน์เพิ่งไปมาที่บอกว่าเดินจนแบบแข็งแกร่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ดิฉันมีความรู้สึกเดียวกับคุณนพรัตน์เลยว่าคำว่าเดินวันละ19,000เนี่ยเมื่อก่อนเรารู้สึกโอ้โหยากลำบาก
อืม
ค่ะกลับมาเที่ยวนี้เที่ยวจะเที่ยวที่5แล้วนี่นะคะ
ครับ
รอบนี้กล้ามเนื้อขา10วันหลังจากกลับจากญี่ปุ่นนี่ยังไม่ปกติเลยค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
เดินหนักมาก 2-3 หมื่นก้าวดิฉันว่าอย่างต่ำเลยนะคะ
อืมใช่ฮะมันก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะฮะอากาศเขามีทั้งร้อนทั้งเย็นมันก็ช่วยๆกันแต่ช่วงนี้คือหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นมันก็ร้อนเหมือนเมืองไทยเลยนะครับแล้วปีนเขาหน้าร้อนเนี่ย ข้างบนมันก็เย็นนะครับแต่มันก็เหมือนเพิ่งทู่กันที่นี่ว่าก็เหมือนปีนภูกระดึงระดับหนึ่งนะครับมันก็เหนื่อยนะครับผมยังไม่เคยไปก็คนที่ชอบผจญภัยก็อาจจะอยากลองดูแต่ว่ามันก็ต้องฝึกร่างกายพอสมควรนะผมว่า
ใช่ค่ะแต่ทำให้เรา